รู้สึกไงบ้างที่ลูกๆได้แบบว่าได้พรีเซนเตอร์เปิดปีขนาดนี้เลยพี่ติ๊กอ่ะ
ครับผมก็รู้สึกดีใจแทนพวกเขาในทุกๆครั้งนะครับก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยตลอดระยะทางที่เดินทางมาเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
จ้ะ อ่า จ้ะ อ่า
นะครับแล้วก็มีพัฒนาการรวมถึงได้มีโอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติในการเป็นพรีเซนเตอร์ในหลายๆแบรนด์ที่เขาไว้วางใจ
ครับ อืม
PROXIE ครับก็ดีใจแทนพวกเขาด้วยนะ
จากวันนี้เห็นครอบครัว USER ครอบครัว PROXIE ใหญ่ขึ้นพี่ติ๊กรู้สึกแบบภูมิใจกับลูกๆไหมฮะ
โหพลังเสียงแบบตกใจมากนะครับแล้วก็แบบ คือแบบตอนนี้แบบบนเวทีต่างๆเนี่ยเขา
อ่า
ทำให้มอบความสุขให้กับ เหล่าบรรดา USER ทุกๆคนนะครับ
อ่า
แล้วก็มอบความสุขให้กับผมด้วย
ค่ะ
คือยิ้มไม่หยุดเลยฮะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นพี่ติ๊กทำตลอดคือจะมีการเซลฟี่อะไรสักอย่างหนึ่งแบบ
อ๋อพอดีว่าผมถ่ายน้องๆเขาเผื่อว่าจะได้มีโอกาสเอาไปลงบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสไปตามงาน
เวลาน้องๆโชว์ ครับ อ่า อ่า
นะครับพอไปตามงานทีก็แบบตกใจ
ค่ะ
ว่าโอ้โห PROXIE เฮ้ยแบบ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออ <laughs> เห็นพัฒนาการลูกๆตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ เพิ่มขึ้นขนาดไหนครับพี่ติ๊ก
ก็ ขนาดไหนเหรอครับผมคิดว่าเราเรียกว่าค่อยๆมีพัฒนาการดีกว่านะครับแล้วก็พัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม เออ
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นน่ะ ขึ้นอยู่กับตัวพวกเขาด้วยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเขาก็ต้องขยันซ้อมเต้นขยันซ้อมร้องเพลงแล้วก็ใส่ใจ
จ้ะ ค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างทุกๆอย่างนะครับรวมถึง
อืม
เขามีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะครับผมว่าพวกเขาแบบเป็นหกเซียวที่ทรงพลังมากๆครับ
อืม ค่ะ ถูกแซวเยอะช่วงนี้น้องๆมีโซโล่กันพี่ติ๊กก็จะถูกแซวเยอะว่าจะมีโซโล่หรือเปล่า
มีโซโล่
ช่วย spoil แฟนคลับหน่อยค่ะ
อันนี้ครับไม่ต้อง spoil เลยนะครับ
<laughs>
เพราะว่าPROXIE มีแน่แต่ของพี่เนี่ยไม่มีครับ
จ้ะ แจมอย่างเงี้ยแจม
แจมก็อาจจะไปแจมตาม
Featuring อย่างเงี้ยค่ะ
MV น้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะขาดตัวนั้นตัวนี้เล็กๆน้อยๆแล้วถ้าเกิดว่าผมไปเข้ากองพอดีเนี่ยก็โอเค
ค่ะ อ่า ค่ะ เป็น extra ได้
เป็น extra ได้เพื่อน้องๆทุกคน
<laughs> ค่ะขออนุญาตถามพี่ติ๊กอย่างนี้หน่อยๆก็เจอพี่ติ๊กบอกว่ามันจะมีคำพูดหนึ่งว่าพี่ติ๊กหล่อไม่เปลี่ยนแล้วก็เป็นรักแรกของทุกคนพี่ติ๊กรู้สึกไงกับคำนี้
ก็รู้สึกดีใจนะครับ
เออ
แล้วก็ คือต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยครับที่เราเจอตั้งแต่สมัยแบบน้องๆเขายังเป็นนักศึกษา
จ้ะ
อยู่มัธยม
เออ
ม.ต้นม.ปลายจนตอนนี้แบบแต่งงาน
อืม
มีครอบครัวมีลูกเราก็ยังรู้สึกว่ามันมีความผูกพันนะครับ
ค่ะ เออ
แล้วก็ดีใจนะครับแล้ว คือได้เห็นแบบในทุกๆยุคทุกสมัย
อืม
รวมถึงณตอนนี้ครับมาทำวง PROXIE นะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยได้อยู่ ในวิถีของ Gen X
อืม
แล้วก็ในวิถีของ Gen พวกเขาด้วยทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า
เราสนุกไปกับการอยู่หลายๆ Gen ครับ
เราได้พลังจาก Gen X ยังไงบ้างพี่ติ๊ก
คือ Gen X เนี่ยครับ
Gen X หรือ Gen Z ถูกแล้วค่ะ
น้องๆเขา Gen อะไรกันเนี่ย
Gen Z ปะ
เรา Gen Z ครับเรา Gen Z ครับใช่
C C อ่ะ
C กันแล้ว
ซีก็ได้
ได้รับพลังจาก Gen Z ยังไงว่าหนู ก็ X อยู่
Gen Z คือผมว่าเขามีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากๆ
ครับ
แล้วก็มีมุมมองอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม
ไม่ค่อยจะซ้ำกัน
อืม
แล้วก็ในแต่ละ6คนเนี่ยเขาก็จะมีความชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราสนุกไปกับสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วย แต่ว่าผมก็จะบวกกับการปรับ ว่าเรามีประสบการณ์เราก็จะพยายามอุดช่องว่างต่างๆ
ค่ะ
ที่มันจะเกิดความผิดพลาดให้กับเขา
ค่ะ
เหมือนกับเป็น คอยเป็น backup
เออ
อยู่ข้างหลังให้กับเขาอะครับ
เออจริงๆพี่ติ๊กเป็นต้นฉบับของคำว่าเป็นหนุ่มหล่อพูดคะ อย่างนี้ไหมพี่รู้สึกตัวเองว่าเป็นอย่างนี้ไหมหรือจริงๆแล้วมัน
หล่อใส่สุภาพ
เออ
เอาก็ประมาณคือถ้าเกิดว่าพูดกับ ผู้หญิงนะครับก็จะประมาณอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็แบบจะครับหรือจะครับบางทีผมก็งงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เออ แต่ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่กับน้องๆพูดค้าไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่เลยเหรอคะไม่
แล้ว
เออ
ก็ครับ
มี อยากจะแบบทำตามไหมครับพวกน้องๆแบบอยากจะแบบหล่อพ่อ feel แบบว่า
เออเด็กๆพูดเด็กๆลองพูดค้าเหมือนพี่ติ๊กบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
สุภาพ
ก็อาจจะมีบ้างนะครับ
พี่กัน อ่า
อาจจะมีบ้างผมว่าแล้วแต่โอกาสสถานการณ์มากกว่าอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วก็ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็บอกน้องๆทุกๆครั้งว่า มันเหมือนกับ คารมเป็นต่อฮะถ้าเรามีคำพูดดีๆ
จ้า
แล้วก็เราใส่ใจต่อคนรอบครอบตัวเรา
อืม
มอบแต่สิ่งที่ดีๆ ผมว่ามันก็จะทำให้เรามีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น
อืม
อะไรแบบนี้
ได้ครับฝากลูกๆหน่อยไหมฝากลูกๆหน่อยไหม
ก็ โอ้โหณตอนนี้ผมคิดว่า PROXIE เนี่ยต้องฝากผมแล้วล่ะ
เออเออ
ก็ สำหรับผู้ที่เริ่มเข้ามาเจอ PROXIE นะครับยังไงก็ต้องฝากหน่อยนะครับว่าน้องๆ PROXIE ทั้ง 6 คนเนี่ยครับก็อยู่ในค่าย Dreamer Society Management นะครับซึ่งเป็น ค่ายเพลงน้องใหม่นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้
อืม
ต้องฝากด้วยนะครับกับศิลปิน PROXIE ครับ
ได้ครับขอบคุณพี่ติ๊กมากๆนะคะ
PROXIE ครับ PROXIE ครับฝาก PROXIE ต่อนะครับ
ขอบคุณมาก ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆรวมตัวเลยค่ะขอบคุณพี่ติ๊กลูก
โอเคครับ
เด็กๆรวมก่อนลงขอบคุณครับ
นักข่าวไปทางไหนครับ
ไม่ครั้งหนึ่งค่ะอองลีไปไหนซับหน้าเหรอ อ๋อโอเค
เอารีหยิบทิชชู่แป๊บนึงครับ
อ๋อได้ลูก มันเป็นซีนของลูกก่อน เพราะเมื่อกี้เขาบีว่าลูกค้าพร้อมนะไปต่อนะคืออะไรนะ ไม่รู้เรื่องอ่ะ ขอสองคำถามเอาเลยค่ะลูกค้าBANOBAGI
ได้เลย
เชิญค่ะ
ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE เองนะครับรู้จักแบรนด์BANOBAGI อยู่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาพวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราใช้มาสก์ของBANOBAGI ตั้งแต่สมัยที่เป็น jelly mask เลยครับผมที่เป็นหน้าแคปซูลอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอตอนนั้นเนี่ย เราได้ร่วมงานทางBANOBAGIใช่ไหมครับเราไม่เคยคิดเลยนะครับว่าพอวนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยทางBANOBAGIจะเอ็นดูกับพวกเรา PROXIE มากทำให้พวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของวัยรุ่นและกันครับผมเป็น ambassador ของทางBANOBAGIที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของมาสก์ดำผิวต๊อก PROXIE เลือกซึ่งพวกเรา PROXIE เองก็ขอบคุณBANOBAGIอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มองเห็นอะไรบางอย่างตัวพวกเราครับผมพวกเราก็จะ ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็จะสนับสนุน BANOBAGI ให้แบบว่าทุกคนได้รู้จักแล้วก็ได้ใช้มาสก์ดำดีๆอย่าง BANOBAGI ครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยสำหรับแฟนๆหรือว่าใครๆที่อยากจะดูแลผิวของเราดูแล
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาใช้แมส BANOBAGI ครับผมอันนี้คือทีมส่วนตัวนะครับใช้เองจริงๆครับผมใช้ทุกวันเลยแล้วก็ดีมากๆครับผมเพราะว่าในมาสก์ดำเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมีถ่านบินโจตันครับผมจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผมซึ่งถ่านตัวนี้เนี่ยสามารถดูดซับสิ่งสกปรกได้อย่างแบบดีเยี่ยมเลยครับผมก็ดีจริงๆครับผมแนะนำ PROXIE บอกต่อจริงๆครับผมผิวนุ่มเหมือนต๊อกต๊อกกี่แน่นอนครับ
เย่ อ๋อ อ่ะวันนี้ประเดิมอีเวนต์เลยไหมลูกแบบว่า FC แบบแน่นมากไม่แน่ใจว่าเป็นทางการปีแรกหรือเปล่าสำหรับปีนี้
เยอะแน่นครับข้างมาก
ไม่เนาะ
จริงไม่ใช่แต่ว่าพวกเราเองก็หายไปสักพัก
ไม่ใช่
ใช่ใช่
แต่กลับมาวันนี้มันรู้สึกแบบ fulfill ยังไงบ้างครับพี่กันเริ่มเลย
ก็รู้สึกอบอุ่นครับผมรู้สึกว่าเหมือนวันนี้
ครับ
USER ของพวกเราก็ตั้งใจเดินทางกันมาเพื่อให้กำลังใจพวกเราสำหรับงานวันนี้เลยก็ขอบคุณ
อ่า
USER ทุกท่านด้วยส่วนใครที่มาไม่ได้พวกเราก็เข้าใจได้ครับบางคนอาจจะติดเรียนติดงานติดภารกิจใดๆใช่ไหมครับแต่เขาก็ยังคอยส่งกำลังใจผ่านทางแบบ
อ่า อ่า อืม
message ต่างๆพวกเราเองก็เห็นเหมือนกันครับผมก็ขอบคุณทุกๆท่านเหมือนกันครับก็ดีใจครับผมที่วันนี้ได้มาเจอกับเหล่า USER ที่น่ารักของเราหลายๆท่านเลยก็ ยังไงก็ขอฝาก BANOBAGI ไว้กับ USER ทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยเช่นกันแล้วกันนะครับ
พี่อองลีวันนี้ห้างแตกไหมครับรู้สึกว่าห้างแตกนะ
อ๋อ ไม่แน่ใจครับเพราะว่ายังไม่ค่อยชินทุกครั้งที่เวลามาเจอทุกคนครับก็
อ่า
แต่ก็ดีใจครับที่แบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจเราในวันนี้ครับผมก็หวังว่า งานครั้งหน้าจะมีอะไรก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับ
วันนี้ทำไมโชกุนไม่โชว์โซโล่คะลูกหลายคนเขามารอดูโซโล่เรา
ครับผม ก็จริงๆเนี่ยคุณว่าทุกคนจะต้องได้ดูโซโล่ของคุณแน่นอนแต่ว่าคุณน่ะคิดว่าเต้นคนเดียวจะเหงาไปอาจจะรอดูในอีเวนต์อื่นเผื่อจะแบบชวนเพื่อนๆมาเต้นด้วยฝึกลาย
อ่า อ่า อ๋อ
เหมือนไปฝึกแดนเซอร์มาก่อน
กันก่อน
อ๋อ
ขอไปฝึก
ไปฝึกแดนเซอร์
แดนเซอร์ทั้งหลายก่อนนะครับผม
คือตอนนี้เราพวกเราใช่คือตอนนี้
ร่วมกันโชว์ด้วยกันจะได้ไม่เหงาเนาะ
เนาะคือตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยเต้นได้แค่บางท่อนนะ
อ่าคุณก็ อ่า
แต่เดี๋ยวบางท่อนเราไปยืนเฉยๆเดี๋ยวโชกุนเขาจะเขินซะก่อน
จะแห้งจะแห้ง
แต่เมื่อกี้พี่นึกว่าพร้อมแล้วเห็นทำท่าอะไรอย่างนี้
อ๋อก็ทำถูกท่าเดียวครับผม
อ่า อากรซ้อมแค่ไหนแดนเซอร์คนนี้พร้อมแค่ไหน
พร้อมประมาณ
นี่
หลังจากนี้ให้ original เขาเต้น
เออ
ดีกว่าครับ
พูดถึงงานโซโล่ขออนุญาตโชกุนลงมัน feedback ออกมาดีมากๆอยากจะบอกกับแฟนๆยังไงบ้างครับ
ครับผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆชาว USER ทุกคนมากๆนะครับผมที่ให้การตอบรับที่ดีมากจริงๆตอนแรกก็
อืม
ต้องบอกเลยว่า แอบกดดันแล้วก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าปกติเวลาเราออกเพลงเราจะออกด้วยกันตลอดใช่ไหมอัดเพลงด้วยกันตลอดแต่ครั้งนี้คือเราร้องคนเดียวเลยทั้งเพลง
อ่า จ้ะ อ่า
ก็ทั้งเครียดทั้งกดดันแต่ว่ารู้สึกว่ากำลังใจจาก USER ของเรากับแฟนๆของเราแบบ ล้นหลามมากจริงๆแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบ มุงกันเยอะมากขนาดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนดูของเราต่อไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าครบรสแน่นอนครับ
โชกุนเปิดมาแซบเบอร์นี้คนอื่นๆ spoil ได้แค่ไหนลูกว่ามันจะต้องแบบมาแนวไหนหรือ character ต่างกันเลย
ไหน spoil หน่อย
ก็อาจจะต้องคนต่อไปวิกเตอร์
วิกเตอร์
วิเตอร์ spoil หน่อย
วิกเตอร์ของวิกเตอร์ยังไงของวิกเตอร์นี่ยังไง
แซ่บแซ่บไม่แพ้กันครับ
เออ หนูจะเป็นเด็กน้อยที่แซบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
ไม่แล้วน้องตอบ
มันจะแซ่บอย่างประมาณ
แล้วน่าจริงจัง
น้อง
ยังไง
มากน่าจริงจังมาก
น้องตอบตาใสมากนะทุกคนคือ
ตาใสแล้วหนูจะแซบไหวไหมลูก
เออ
ไหวครับ
อ่ะแต่ว่าระยะเวลาที่เราจะได้รอ launch ออกมามันห่างกันแค่ไหนพอจะบอกพี่ได้ไหม
คิดว่าก็ประมาณนึงครับไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปครับผม
แต่ว่าเตรียมตัวพร้อมแล้วทุกคน
พร้อมแล้วครับตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่กันดูมีพิรุธนะคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มี
อ่ะแต่ว่าปีนี้เราจะได้เห็นอะไรนอกจากโซโล่แล้วเราจะได้เห็นอะไรของ PROXIE บ้างเพราะว่าก็เปิดมาก็ปังแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นได้ติดตาม
โอ้
คุณโอ๋แล้วครับ
เห็น year plan หรือยังเห็น year plan หรือยัง
นึกไม่ออก
ไม่จริงๆแล้ว ที่ผ่านมาเหมือน PROXIE อาจจะแบบไม่ได้เจอ USER บ่อยครับ แต่ว่าเราไม่หยุดทำงานจริงๆครับ เราไม่หยุดทำงานจริงๆเราก็จะบอกว่าในปีนี้เนี่ยนอกจากโซโล่แล้วก็จะมีอะไรอย่างอื่นอีกมากมาย ให้แบบทุกคนได้ติดตามได้ตื่นเต้นกัน แล้วก็จะได้เจอพวกเราบ่อยๆ แน่นอนให้หายคิดถึงกันแน่นอนครับ ก็อยากจะฝาก ทุกๆคนให้แบบฟิตร่างกาย แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับแรงปะทะให้ดีจาก PROXIE ในปีนี้ครับผม
แต่ว่าผมสามารถ spoil บางสิ่งได้เพราะมันจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ
ครับพี่
นั่นก็คือ
ยังไงครับพี่ยังไงครับ
ไม่พวกเรา PROXIE จะมีกิจกรรม fansign ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
เร็วๆนี้
24 นี้ครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรม call sign สำหรับผู้โชคดีทุกท่านด้วยครับผมก็คือในแต่ละวันทุกคนก็จะได้ call sign กับ PROXIE แต่ละคนครับผมตามที่เราสุ่มไปแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาให้พร้อมแล้วกันนะครับผมกับธีมที่พวกเราได้มอบให้ทุกคนนะครับผมยังไงก็พวกเรา PROXIE เองรอคุยกับทุกคนแล้วก็รอเจอกับทุกคนแน่นอนครับ
พี่โชกุนฝากสุดท้ายฝากชอบไหมไหนลองบ่อยสักนิดนึงแล้วก็รอชมโชว์
ครับผมก็ขอฝากชอบไหมเนี่ยลองบอก Just Off ของจากคุณ PROXIE ด้วยนะครับผมก็เป็นโปรเจกต์โซโล่ก็คุณได้กลับมาคนแรกขอฝากติดตามของเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับ เชื่อว่าทั้ง 6 คนทั้ง 5 คนที่เหลือเนี่ยครบรสชาติแน่นอนทุกคนพร้อมแบบรับแรงปะทะให้ดีแล้วกันก็ฝาก PROXIE ด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าจะมีผลงานอีกมากมายให้ติดตามกันจริง
ซึ่งถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนี่เราต้องติดตามโซเชียลไงบ้าง
ครับ
ตามได้ทางทุกโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับผม
อุ้ย ถล่มทลายเลยสิพี่กัน
พี่กันเลย
พูดต่อได้เลยครับ
ได้ครับ
เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ครับผม แล้วก็ไปกดดูครับว่าชอบใครก็กด follow ครับผม
เด้ขอบคุณมากครับเด็กๆขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ
อินเสิร์ต
Welcome to Star Society.